อืม อืม อืม
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้อยู่กันในเกม Minecraft แบบนี้ดีกว่า แบบนี้สนุกดีนะ นี่เข้ามาแล้ว เราจะเล่นกับเพื่อนไม่เล่นคนเดียว มาดูก่อนว่าไหน โอเค เราจะเข้าอันเฉพาะแบบที่มีคนเล่นเยอะที่สุด โอเค เย้ โอเค โอเค 30 วิ what โอเคเข้ามาแล้ว เมื่อไหร่จะเริ่ม ป้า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  เนี่ย10 วิ 10 9 8โอเค 5 4 3 2 1 0โอเคมาแล้ว เขานี่ โอเคขุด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  ขุดหิน ขุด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  โอเคขุดขุดขุดไปเรื่อยๆ ใกล้แล้ว โอเคขุดได้แล้ว ไม่ได้ทองเลย ทำไร่เกษตร ตัดไม้ก่อน วิ่ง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  โอ้ย โอเค ยังไม่มีสักทองเลย โอเคต้นไม้พังแล้ว ไม่มีอะไรสักอย่างเลย ได้ไข่ farmer มาแล้ว ไปหาตรงทุ่งหญ้า ไง farmer มาแล้ว โอ้มาแล้ว เรามีทองอยู่285วางไข่ ได้ละที่ซื้ออุปกรณ์ ที่อัปเกรดอุปกรณ์ อัปเกรด โอเค 75 89มาแล้ว ดาบหิน โอเค ได้ดาบหินแล้ว ซื้ออะไรดี ซื้ออาหาร ไอตัวทำอาหารอะวางตรงนี้อ๋อไม่ที่ไม่ว่างอ่ะต้องการพื้นที่ใช่ไหมขุดหิน เจาะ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  <coughs> ขุดไปเรื่อยๆแล้วหินก็แล้วก้อนหินอันนี้มันก็จะค่อยๆพัง นี่เคลียร์พื้นที่ก่อน นี่ไงเหลือนิดเดียวแล้ว วับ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 โอเคเคลียร์พื้นที่เรียบร้อย ปุ่มวางไว้ตรงนี้แหละ มันต้องการพื้นที่ใหญ่มากเลย อัปเกรด ต้องใช้อาหารแล้วก็ทอง มันก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆอันนี้มันร้านอาหาร นี่คือร้านอาหาร มาซื้ออาหารได้ ไปวาง farmer ก่อน farmer วางตรงไหนดีตรงนี้แหละโล่งดี แค่ตรงนี้โล่งมาก ดู โอ้โห ซื้อร้านเกาะก่อน แป๊บนึงหาที่โล่งๆก่อน มีไหมเนี่ยมีโล่งพอไหม โล่งไม่พอยังไม่โล่งเลย ต้องหาจุดโล่งๆตรงไหนโล่งนี่ แบบนี้ เหมือน มัน นี่ไงตรงนี้โล่งอยู่ นี่ตรงนี้วางได้ นี่ซื้ออุปกรณ์ แต่ มันยังไม่ใหญ่เลย ต้องอัปเกรดก่อนอัปเกรด โอ้อาหารเล็กสวยมากอัปเกรดอีกรอบก่อน นี่ใหญ่ขึ้นแล้ว วัด ชุดเกาะ เรียบร้อย โอ้โหทองเหลือแค่14ขุดทองก่อน ขุดเอาทองก่อน3 2 1ปูบ หายไปแล้ว ซื้อดาบเลยก่อน เฮ้ยอะไรเอาฟ้ามือ ซื้ออะไรไม่ได้ อัปเกรดใช้แต่อาหาร ซื้ออะไรดี ร้านอัปเกรดอุปกรณ์เหรอ น่าใช่อยู่นะ ตรงนี้ว่างไหม มันตรวจด้วยว่าตรงไหนว่าง ตรงนี้ไม่ว่าง ไม่ว่าง ไม่ว่าง ตรงนี้ว่างอยู่นะ แต่ก็ไม่ได้ มันจะมีแสงสีแดงอยู่ ถ้าเกิดเป็นสีเขียวแสดงว่าวางได้ นี่วางได้แล้ว มีร้านอัปเกรดอุปกรณ์เพื่อน ร้านซื้อของ ซื้อ 75 โอ้ ทองไม่พอ ตรงนี้ว่าง ว่าง โอเค มันจะพื้นที่เยอะมาก กำลังสร้าง อันนี้คืออะไร ดูหน่อย บวกสปีด โอเค วิ่งเร็วขึ้น หวานหวาน สปีดนานมาก ร้านอะไรนี่ แล้วเราจะต้องขุดเหมือง ขุดเหมือง เฮ้ย เสียงอะไรเนี่ย ขุดเหมืองทำอะไรไม่รู้ อ๋อ ขุดแล้วก็ได้ทอง แล้วถัดได้อะไรไหม ไม่ได้ ไม่ได้ ต้องขุดแต่ทอง ขุด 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 เพื่อนๆมาขุดทองตรงนี้ ขุดแล้วก็จะได้ทอง พวก NPC ตรงนี้ก็มาขุดทอง ไม้หนึ่ง อ๋อ ตรงนี้ไง mining ใช้ โอเค เดี๋ยวค่อยมาอัปเกรดร้านขุดเหมือง ตอนนั้นเราจะซื้ออะไรนะ ซื้อดาบ มีร้านอาหาร ฟรี อู้แอปเปิลทอง เย่ได้แอปเปิลทองเลย มาตรงนี้ เราจะซื้ออะไรอ่ะ เก็บไม่ได้แล้ว สูงสุดคือชุดเกราะเหล็ก ตอนนั้นเราจะซื้อดาบเหล็กสินะ เราเป็นทีมสีฟ้า เอ้ย สีเหลือง ไอ้เขียว นี่คือร้าน อ๋อ ร้านอัปเกรดอุปกรณ์ ร้านชุดเกราะเหมือนเดิม อันนี้คือร้านอะไรลืม อ๋อ พวกอุปกรณ์นู่นนี่นั่น พวกนี้ โอเค ดูเวลามัน <laughs>
13แล้วก็จะนี่แล้วนะ
ร้านอะไรเนี่ย
13 แล้ว
นี่ไงร้านอัปเกรด ร้านซื้ออุปกรณ์ ต้องอัปเกรดก่อน หัวอาหารเพียบ
เมื่อยแล้ว
โอเค นี่เสร็จก็ไปถ่ายบล็อกฟุตต่อ